ญาติและเพื่อนบ้านเดินทางไปร่วมพิธีศพของนายณัฐวุฒิ ปงลังกาอายุ 35 ปี หรือว่าณัฐปง ผู้สื่อข่าวช่อง 8 ที่บริเวณศาลาหน้าวัดริมกก ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย ก่อนที่จะนำศพส่งกลับกรุงเทพมหานครเพื่อตรวจชันสูตรโดยละเอียด หลังจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ระบุว่าแพทย์ได้ทำการตรวจสารพิษของศพจากเลือดและสารตกค้างในกระเพาะอาหารพบว่ามีสารตกค้างที่ยืนยันว่าเป็นสารไซยาไนด์ในระดับที่ทำให้เสียชีวิต ส่วนปริมาณสารไซยาไนด์จะอยู่ในระดับใดที่จะบ่งชี้ว่าผู้เสียชีวิตถูกวางยาหรือว่าทำร้ายตัวเองนั้นยังไม่สามารถระบุได้ เนื่องจากมีผลต่อรูปคดี โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกามีการสวดมาติกาและพิธีตัดกรรม และช่วงบ่ายจะมีการเคลื่อนศพทำพิธีเผาหลอกที่ฌาปนสถานบ้านริมกกหมู่ 4 สำหรับการตรวจสอบศพตามกระบวนการสอบสวนทางญาติได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ในท้องที่เกิดเหตุแล้วและยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ โดยจะมีการขนย้ายศพนายณัฐวุฒิกลับกรุงเทพมหานครเพื่อตรวจชันสูตรโดยละเอียดในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาวันนี้ ซึ่งเบื้องต้น ทางทีมข่าวช่อง 8 ที่เป็นต้นสังกัดของนายณัฐวุฒิได้ประสานทีมกู้ภัยของนายบินบรรลือฤทธิ์ให้เข้ามารับศพ แต่เนื่องจากทีมกู้ภัยติดภารกิจที่อื่นจึงประสานทีมกู้ภัยจากสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายให้เป็นผู้รับหน้าที่เคลื่อนย้ายศพไปยังกรุงเทพมหานคร
ทางด้านตำรวจก็เตรียมที่จะเข้าเก็บหลักฐานและเรียกสอบพยาน 4 คนที่อยู่ในบ้านพักของณัฐวุฒิ ปงลังกานะครับนักข่าวที่เสียชีวิตภายหลังผลการชันสูตรพบสารไซยาไนด์ในร่างกายในปริมาณที่ทำให้เสียชีวิตได้ครับ ตำรวจสภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรีประชุมติดตามคดีการเสียชีวิตของนายณัฐวุฒิ ปงลังกาผู้สื่อข่าวช่อง 8 ครับหลังจากผลชันสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ออกมาว่าร่างกายพบสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารเคมีชนิดร้ายแรงซึ่งครอบครัว ได้อนุญาตให้อายัดศพไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะตรวจพิสูจน์ซ้ำ ด้วยการหาสาเหตุและบุคคลที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องตำรวจเตรียมเรียกสอบพยาน 4 คนที่อยู่ในบ้านวันเกิดเหตุครับเพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงทั้งหมดซึ่งขณะนี้สามารถติดต่อได้ทั้งหมดแล้วครับส่วนการหาพยานหลักฐานพบว่าในบ้านเกิดเหตุมีวงจรปิดแต่ภาพบางจุดอยู่ระหว่างการตรวจสอบควบคู่ไปกับภาพวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงรวมทั้งในวันนี้ตำรวจเตรียมเข้าไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง ก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมาให้ข้อมูลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของณัฐปงนะครับระบุว่าแพทย์ได้ทำการตรวจหาสารพิษของศพจากเลือดและสารตกค้างในกระเพาะอาหารพบว่ามีสารตกค้างที่ยืนยันว่าเป็นสารไซยาไนด์ในระดับที่ทำให้เสียชีวิตส่วนปริมาณสารไซยาไนด์จะอยู่ในระดับใดที่จะบ่งชี้ว่าผู้เสียชีวิตถูกวางยาหรือทำร้ายตัวเองนั้นยังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากมีผลต่อรูปคดีขณะนี้ได้แจ้งผลการตรวจให้พนักงานสอบสวนเพื่อใช้ในการดำเนินคดีตามขั้นตอนแล้วครับ
อันนี้เป็นผลต่อรูปคดี ผมขออนุญาตเนื่องจากว่าเราไม่ใช่พนักงานสอบสวน แล้วก็ เรื่องคดีเนี่ยมันมีชั้นของระดับของการเรียก ผู้สั่งฟ้องอะไรต่างๆแล้วตอนนี้รูปคดีค่อนข้าง อยู่กับพนักงานสอบสวน แต่เนื่องจากว่ามันมีโลกโซเชียลออกไปแล้ว เพื่อเกิดความโปร่งใสและหลักธรรมาภิบาลเนี่ยทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ให้ข้อมูลโดยได้ ขอได้โดยมีความเห็นชอบจาก ผู้บริหารระดับสูงไปแล้ว
ครับ
ก็คือก่อนที่เพจจะปล่อยออกไปในชุดนั้นนะฮะที่ว่าเราแจ้งว่าพบ ไซยาไนด์เนี่ย ในร่างกายของน้องนักข่าว
ครับสารระดับนี้เนี่ยเราฟันธงไปได้เลยไหมครับว่าเป็นการวางยาไหมครับหรือว่าเป็นเรื่องของการทำร้ายตัวเองเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ เรื่องนี้เป็นผลต่อรูปคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตเรื่องนี้ด้วยความ นับถือต่อพี่น้องผู้สื่อมวลชนว่า อาจจะยังไม่ก้าวก่ายหรือไปแตะต้อง
กรณีการพบไซยาไนด์นะครับอาจารย์ตรินนักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกไปวิเคราะห์ผลการชันสูตรผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับระบุว่าการพบสารไซยาไนด์ในเลือดและกระเพาะอาหารในระดับปริมาณที่อันตรายถึงชีวิตมีข้อบ่งชัดว่าจากตำแหน่งพบสารบ่งชี้ว่าสารเนี่ยเข้าทางระบบทางเดินอาหารอย่างชัดเจนลักษณะคือพบไซยาไนด์ในกระเพาะอาหารแปลว่ามีการกลืนจริงไม่ใช่การสูดดมรูปแบบนี้ตรงกับคดีฆาตกรรมด้วยสารพิษส่วนใหญ่ความเป็นไปได้ของฆาตกรรม หรือการฆ่าตัวตายสูงกว่าสมมติฐานอื่นๆครับ